ครับผมยังไงก็เข้ามาติดตามกันด้วยนะครับ ฝากติดตามช่อง MU9 กันด้วยนะครับ กดไว้เยอะๆ คอนเทนต์ดีๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ สนุกด้วย ฝากติดตามเยอะๆนะครับ ก่อนออกไปกดด้วยนะครับ
ครับ ฝากช่องพี่ไอซ์ด้วยนะ
ฝากช่องไอด้วยนะครับ
ครับ
อ่ะกด MU9 แล้วด้วย MU9 แล้วแวะไปดูช่องไอซ์_สารวัตรด้วยนะครับ ยังไงฝากเอาไว้ด้วยทุกช่องเลย ขอบคุณครับ
ไหนครับ บรรยากาศที่บ้านลุงพลนะครับ วันนี้ คับคั่งคึกคัก ไปนะ FC เข้ามา ครับ ดูกล้องครับหนึ่งสอง สาม โอเคครับ สองรูปครับ
ของแท้ใช่ไหม
ตัวจริงเสียงจริงครับ
สวัสดีครับท่านสวัสดีครับ กำลังใจครับเป็นกำลังใจ
เอ้ยเรียนถือไว้ให้หน่อยเดี๋ยวถ่ายรูป
รุ่นไหนครับนี่โทรศัพท์
vivo V15
กี่หมื่นครับ
11,000นานแล้วนะเราจะถอยมานี่40,000กว่า ถอยเมื่อวานเลย กล้องย่างชัดเลยอะ กล้องอย่างเนียนเลยอะ บรรยากาศสดๆครับที่บ้าน ไม่หรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ดี
ไลฟ์ครับ
ไปอยู่
จัดไป บรรยากาศของลุงพลครับ วันนี้ทำงานครับเหงื่อท่วมครับ
แฟนคลับมันหัวหน้าหอมนะ บ่าวหอมนะ ซาร่าน่ะซาร่าพักใจ
ใครก็จะคุยกัน จะคุยธุระกัน